ณ ที่ราบอันกว้างใหญ่แห่งเซาท์ไอเบอรีทางตอนใต้ของอังกฤษ ปรากฏสิ่งก่อสร้างอันน่าพิศวงที่ท้าทายกาลเวลามานานนับพันปี นั่นคือ Stonehenge กลุ่มหินขนาดมหึมาที่เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาเยือน เพื่อสัมผัสความลึกลับที่แฝงฝังอยู่ณสถานที่แห่งนี้ Stonehenge มิใช่เพียงแค่กองหินธรรมดา หากแต่เป็นปริศนาที่ยังคงรอการไข เป็นร่องรอยแห่งอารยธรรมโบราณที่สูญหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ผู้คนต่างจินตนาการถึงวัตถุประสงค์ของการสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์นี้ บ้างเชื่อว่าเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา บ้างว่าเป็นหอดูดาวดาราศาสตร์ และบ้างก็ว่าเป็นสุสานของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องราวของ Stonehenge เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้วในยุคหินใหม่ ผู้คนในยุคนั้นเริ่มลงมือสร้างเนินดินและคูน้ำรูปวงกลม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน ต่อมาในยุคสำริด ได้มีการนำหินสีน้ำเงินขนาดใหญ่มาจากแคว้นเวลส์ ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า สองร้อย กิโลเมตร มาวางเรียงรายภายในวงกลมการขนส่งหินเหล่านี้ เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งในยุคนั้น เพราะไม่มีเครื่องจักรกลใดๆ ช่วยอำนวยความสะดวก นักโบราณคดีเชื่อว่าผู้คนในยุคนั้นอาจใช้ท่อนซุงเป็นลูกกลิ้ง และใช้แรงงานคนจำนวนมหาศาลในการลากหินเหล่านี้มายังสถานที่ก่อสร้าง จากนั้นในช่วงเวลาต่อมา ได้มีการนำหินทรายขนาดใหญ่มาจากท้องถิ่น มาสร้างเป็นซุ้มประตูหินที่มีลักษณะเฉพาะตัว หินเหล่านี้ถูกตัดแต่งและวางซ้อนกันอย่างแม่นยำ โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่าเดือยและสลัก ซึ่งเป็นการตอกเดือยหินให้เข้ากับรูที่เจาะไว้บนหินอีกก้อนหนึ่ง ทำให้โครงสร้างมีความแข็งแรงและมั่นคง การก่อสร้าง Stonehenge ต้องใช้เวลาหลายร้อยปี และมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปเรื่อยๆ สะท้อนให้เห็นถึงความรู้และความสามารถทางวิศวกรรมของคนในยุคนั้น แม้ว่าเราจะยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการสร้าง Stonehenge แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาและวิเคราะห์ Stonehenge อย่างละเอียดโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ เช่น การขุดค้นทางโบราณคดี การสำรวจด้วยเรดาร์ และการวิเคราะห์คาร์บอนกัมมันตรังสี ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงประวัติความเป็นมาและวิธีการก่อสร้างของ Stonehenge ได้มากขึ้น จากการศึกษาพบว่า Stonehenge มีความเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์หลายอย่าง เช่นแนวแกนของ Stonehenge ชี้ไปยังทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นในวันคริสต์มายัน ซึ่งเป็นวันที่กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ทำให้หลายคนเชื่อว่า Stonehenge เป็นหอดูดาวดาราศาสตร์ที่ใช้ในการกำหนดฤดูกาลและทำนายปรากฏการณ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการค้นพบหลุมฝังศพจำนวนมากบริเวณใกล้เคียง Stonehenge ซึ่งบ่งบอกว่าสถานที่แห่งนี้อาจเคยเป็นสุสานหรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับความตายและความเป็นอมตะ ตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับ Stonehenge มีมากมายบ้างก็ว่า Stonehenge ถูกสร้างโดยพ่อมดเมอร์ลิน ผู้เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์อาเธอร์ บ้างก็ว่า Stonehenge เป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ไม่ว่าเรื่องราวที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร Stonehenge ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและเสน่ห์ดึงดูดใจ เป็นสัญลักษณ์แห่งความลึกลับและความยิ่งใหญ่ของอดีตที่จะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนรุ่นต่อๆไป การมาเยือน Stonehenge จึงไม่ใช่แค่การชมกองหินเก่าแก่ แต่เป็นการเดินทางย้อนเวลาไปสู่ยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ศรัทธาและภูมิปัญญา เป็นการสัมผัสกับจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ และเป็นการตั้งคำถามถึงความหมายของการดำรงอยู่ของเรา Stonehenge ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขเป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถของมนุษย์ในการสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าอดีตนั้นมีความสำคัญต่อปัจจุบันและอนาคตของเรา เรื่องราวของ Stonehenge ยังคงดำเนินต่อไปและจะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน ในขณะที่เราพยายามทำความเข้าใจความลับที่ซ่อนอยู่ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราเองและโลกที่เราอาศัยอยู่ไปพร้อมๆกัน การถกเถียงเกี่ยวกับวิธีการสร้าง Stonehenge นั้นยังคงดำเนินต่อไป นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีต่างเสนอทฤษฎีต่างๆ มากมายเพื่ออธิบายว่ามนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์สามารถเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่เหล่านี้ได้อย่างไร บางทฤษฎีเสนอว่าพวกเขาใช้ท่อนซุงและเชือกเพื่อลากหินไปตามพื้นดิน ในขณะที่ทฤษฎีอื่นๆ เสนอว่าพวกเขาใช้เลื่อนที่ทำจากไม้และไขมันสัตว์เพื่อช่วยในการเคลื่อนย้าย ไม่ว่าวิธีการที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร การสร้าง Stonehenge ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากความร่วมมือ และความรู้ทางวิศวกรรมในระดับสูง ผู้สร้าง Stonehenge ต้องมีการวางแผนอย่างพิถีพิถัน จัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และทำงานร่วมกันเป็นทีมเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ ความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของพวกเขาเป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง นอกจากประเด็นเรื่องการก่อสร้างแล้ว การตีความความหมายของ Stonehenge ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ บางคนเชื่อว่า Stonehenge ถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ การจัดเรียงของหินบางส่วนสอดคล้องกับทิศทางของดวงอาทิตย์ในวันคริสต์มายันและวันสารทวิสุวัต ซึ่งอาจบ่งบอกถึงความสำคัญทางดาราศาสตร์ ทฤษฎีอื่นๆ เสนอว่า Stonehenge ถูกใช้เป็นปฏิทินขนาดยักษ์ เพื่อช่วยในการติดตามฤดูกาลและกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยว หรืออาจเป็นสถานที่สำหรับเฉลิมฉลอง การเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและการครบรอบปีต่างๆในวัฒนธรรมของพวกเขา นอกจากนี้ Stonehenge ยังอาจถูกใช้เป็นสถานที่ฝังศพสำหรับบุคคลสำคัญในสังคม การขุดค้นทางโบราณคดีพบโครงกระดูกและสิ่งของเครื่องใช้ในหลุมฝังศพใกล้เคียง ซึ่งอาจบ่งบอกถึงความสำคัญของ Stonehenge ในพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับความตายและการเปลี่ยนผ่านสู่ชีวิตหลังความตาย ไม่ว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของ Stonehenge จะเป็นอะไร การสร้างและการใช้งานของมันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสังคมและความเชื่อของผู้คนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เต้พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่อาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย แต่พวกเขามีความรู้ความสามารถ และความเชื่อที่ลึกซึ้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นในการสร้าง Stonehenge ในปัจจุบัน Stonehenge ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาเยี่ยมชมเพื่อชมความยิ่งใหญ่และความลึกลับของสิ่งก่อสร้างโบราณแห่งนี้ การเดินชม Stonehenge ทำให้เราได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์และความเป็นมาของมนุษย์ และเป็นการเตือนใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง การอนุรักษ์ Stonehenge เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสชื่นชมและเรียนรู้จากสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งแห่งนี้ องค์กรต่างๆได้ทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้อง Stonehenge จากความเสียหายและการกัดเซาะ และเพื่อส่งเสริมความเข้าใจและความชื่นชมในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับมัน การศึกษา Stonehenge ยังคงดำเนินต่อไป นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดียังคงค้นคว้าและวิเคราะห์ข้อมูลใหม่ๆ เพื่อพยายามไขปริศนาที่ยังไม่คลี่คลายเกี่ยวกับ Stonehenge เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การสำรวจด้วยเลเซอร์และการวิเคราะห์ทางเคมี ช่วยให้เราสามารถศึกษา Stonehenge ในรายละเอียดที่ไม่เคยมีมาก่อน และอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจ Stonehenge ได้ดียิ่งขึ้นคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าผู้ชมจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับ Stonehenge มากยิ่งขึ้น และจุดประกายความสนใจในการศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดี การเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตช่วยให้เราเข้าใจปัจจุบันและอนาคตได้ดีขึ้น และช่วยให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของเรา Stonehenge ไม่ได้เป็นเพียงแค่กองหินเก่าแก่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และความเชื่อของมนุษย์ เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราสามารถสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ได้เมื่อเราทำงานร่วมกัน และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้ หมายร่วมกัน เรื่องราวของ Stonehenge ยังคงดำเนินต่อไป และจะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน นอกจากเรื่องราวที่กล่าวมาแล้ว ยังมีตำนานและความเชื่อพื้นบ้านมากมายที่เกี่ยวข้องกับ Stonehenge บางคนเชื่อว่า Stonehenge เป็นสถานที่ที่มีพลังงานพิเศษ และสามารถใช้สำหรับการทำสมาธิและการบำบัดรักษา บ้างก็ว่า Stonehenge เป็นประตูเชื่อมต่อกับโลกอื่น หรือเป็นสถานที่ที่สิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเคยมาเยือน ไม่ว่าความเชื่อเหล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม มันแสดงให้เห็นถึงความลึกลับและเสน่ห์ดึงดูดใจของ Stonehenge ที่ยังคงดึงดูดผู้คนให้มาเยี่ยมชมและค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ คลิปวิดีโอนี้ได้รวบรวมข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับ Stonehenge จากแหล่งต่างๆ และนำเสนอในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและน่าสนใจ หวังว่าผู้ชมจะได้รับความเพลิดเพลินและความรู้ใหม่ๆ จากคลิปวิดีโอนี้ การศึกษา Stonehenge ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเรียนรู้เกี่ยวกับอดีต แต่ยังเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราเองและโลกที่เราอาศัยอยู่ด้วย Stonehenge เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และความเชื่อของมนุษย์ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง ดังนั้น ขอเชิญชวนให้ทุกท่านเดินทางไปเยี่ยมชม Stonehenge ด้วยตนเอง เพื่อสัมผัสกับความยิ่งใหญ่และความลึกลับของสิ่งก่อสร้างโบราณแห่งนี้ และเพื่อค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในตัวท่านเอง การเดินทางไป Stonehenge ไม่ใช่แค่การไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นการเดินทางไปสู่การค้นพบตัวเอง และการเชื่อมต่อกับประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของมนุษย์ Stonehenge ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนรุ่นต่อๆไป ให้ตั้งคำถามค้นหาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่การค้นพบ Stonehenge ขอให้ทุกท่านสนุกกับการสำรวจ และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งแห่งนี้ และนี่คือทั้งหมดที่เราได้ร่วมเดินทางสำรวจ Stonehenge ไปด้วยกัน คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะจุดประกายความสนใจใคร่รู้ในตัวท่าน และชวนให้ท่านหันมาพิจารณาถึงความเชื่อมโยงระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคตที่ถูกถักทอไว้ด้วยเรื่องราวของมนุษยชาติ Stonehenge ไม่ได้เป็นเพียงแค่กองหินโบราณ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความพยายาม ความมุ่งมั่น และความเชื่ออันแรงกล้าของบรรพบุรุษของเรา ผู้ที่สร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างอันน่าทึ่งนี้ขึ้นมาด้วยความรู้และความสามารถที่อาจจะเกินกว่าที่เราจะจินตนา หาการได้ในปัจจุบันแม้ว่า ปริศนามากมายเกี่ยวกับ Stonehenge ยังคงรอคอยการไข แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ Stonehenge จะยังคงยืนหยัดเป็นอนุสรณ์แห่งอดีต เป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คน และเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และยาวนาน ขอให้ทุกท่านเก็บเกี่ยวความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้ และนำไปต่อยอดในการสำรวจโลก และการค้นหาความหมายของชีวิตต่อไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างความเพลิดเพลินให้แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย